แท้เดนไม่ใช่แล้วใส่ไม่ได้นะมันเล็กเกินไปเดี๋ยวพี่จะโพกลงไปที่บายนะครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม และ ฟิโอนา <laughs> ช่วงนี้ฟิโอนาออกกล้องบ่อยมากเลยใช่ไหมฟิโอนาไหนทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะฟิโอนาเองนะคะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้นะพี่ไบค์จะมารีวิวบลายนะฮะบลายนะฮะบลายบลายบลายซึ่งตัวนี้เป็นบลาย original แต่ว่าพี่ไบค์นะครับไม่ได้ นำกล่องมาให้ดูกันนะครับ จะใส่เป็นกระเป๋ามาแทนตัวนี้พี่ไบค์ยืมเพื่อนพี่ไบค์มานะครับ ชื่อพี่ทัศน์นะเป็นเจ้าของตัวบลายตัวนี้นะ โดยกระเป๋าตัวนี้เขาก็จะเป็นของO and N The Doll House นะครับ อ่านถูกหรือเปล่า O and N O and N นะครับนี่ อันนี้คือชื่อยี่ห้อกระเป๋า ซึ่งกระเป๋ายี่ห้อนี้เขาจะทำจากหนังนะครับ และพอเวลามันผ่านไปนะฮะหนังมันก็จะมีความแตกลอกแบบนี้เป็นเรื่องปกติของกระเป๋าบายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีกระเป๋าบายที่มันเป็นหนังแบบนี้มันก็จะแตกแตกแบบนี้นะครับ เสียดายมากๆเลยจริงๆพี่มีใบหนึ่งนะเป็นรูปหัวใจอันใหญ่นะครับ ก็จริงๆราคามันประมาณ 3 4 5 พันเลยนะ แต่ว่าพอมันแตกมันก็ราคาหล่นลงมาอาจจะ500หรือ800อะไรประมาณนี้ นะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับ คือจะบอกก่อนว่าบายในวันนี้ชื่อรุ่นว่า Matryoshka Matryoshka Maiden <laughs> ออกเสียงตามเร็ว 1 2 3 Matryoshka Maiden Matryoshka Maiden นะครับ ก็คือ แปลตรงตัวว่าสาวน้อยตุ๊กตาแม่ลูกดก เอ้ยทำไมมาดูแบบบลายเป็นแม่อะไรอย่างงี้นะ คือตัวคำว่า Matryoshka นะฮะก็คือ สิ่งที่ใช้เรียกนะครับ ตุ๊กตาที่มีลักษณะ หลายขนาดที่มันสามารถรวมเข้าไปไว้ด้วยกันน่ะ ตุ๊กตาแม่ลูกดกอ่ะนึกออกไหมคือคนไทยเรียกว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกไงที่ว่ามันจะอย่างเช่นมี5ชั้นใช่ไหมก็จะมีตัวใหญ่ แล้วก็ค่อยๆแกะลงไป
เนี่ยพอพี่พูดปุ๊บหน้าก็จะยุ่งอ่ะ
เนี่ยเหมือนตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ซ้อนกันหลายๆชั้นอย่างเช่นมีอันใหญ่เปิดออกมาเจออันเล็กกว่าเปิดออกมาเจอเล็กกว่าอีกเปิดออกมาเจอเล็กกว่าเปิดออกมาจนเล็กๆๆๆลงไปนะครับซึ่งปกติเนี่ยตัวตุ๊กตามาตริอชกาเนี่ยเขาจะมี ประมาณอยู่ 5 ชั้นนะ เป็น 5 ชั้น standard แต่ว่าบางอันอาจจะมีเยอะกว่านั้นนะครับ ซึ่งในไทยเนี่ยก็หาซื้อได้ตามศูนย์ศิลปะ อาชีพบางไทรก็มีขายนะ งงแล้วสิคือที่ไหนถามคุณพ่อคุณแม่เลยว่า ศูนย์ศิลปะอาชีพบางไทรอยู่ที่ไหน อยู่บางไทรนั่นเองครับอ่ะส่วนใบตัวนี้นะครับเขาก็ใช้ชื่อรุ่นอย่างที่ได้บอกไปนะครับ Matryoshka Maiden Maiden แปลว่าสาวน้อยบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสาวน้อยบริสุทธิ์ตุ๊กตาแม่ลูกดกถ้าแปลเป็นภาษาไทยยาวจัง <laughs> ก็จะเป็นบลายธ์นะครับ ผมสีบรอนซ์บรอนซ์แบบบรอนซ์ทองสว่างนะครับอุ้ยคือผมสีสวยมาก นี่ให้ดูสีผม นี่ นะครับ ตัวอายแชโดว์นะครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับโอ้โห มีความผมยุ่ง เดี๋ยวนะ พี่ไปปาดผมก่อน อ่ะ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะครับ ปัดแก้มสีชมพูแล้วก็ปากสีชมพูอ่อนสวยมากนะครับ เรามาดูชุดกันนะครับ ชุดก็จะเป็นเหมือนแบบว่าชาวชุดของ รัสเซียนะครับ ก็จะเป็นเสื้อ สีขาวนะครับ แล้วก็ใส่เอี้ยมกระโปรงนะครับ เอี้ยมเดรส เป็นสีเขียวลายดอกไม้นะครับ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนสีเหลือง ซึ่งในส่วนของผ้ากันเปื้อนเนี่ย สามารถใส่ตัวตุ๊กตาผ้าแม่ลูกดกนะครับ เข้าไปได้ด้วยมาขอใช้คำว่า Matryoshka จะได้ดูแบบไฮโซหน่อย นอกจากนี้ยังมี นี่ผ้าพันผม ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ผ้าโพกหัว ผ้าโพกหัวนะครับ เดี๋ยวเพชรจะโพกให้ดู เดี๋ยวพี่ไว้จะโพกให้ดูนะ ไม่ได้นะ มันเล็กเกินไป เดี๋ยวพี่จะโพกลงไปที่บายนะครับ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมอุ้ยน่ารักมาก นะครับ นี่ตัวผ้าโพกหัวนะครับ ก็จะเป็นสีแดงลายจุด แล้วก็มีรูปสตรอเบอรี่อยู่ด้วย เป็นรูปสตรอเบอรี่กับ รูปดอกไม้นะครับ นี่แบบนี้น่ารักมากๆเลย ให้ดูลายชุดกันอีกที คือลายชุดสวยมากๆจริงๆนะ เนี่ยเขาก็จะประดับไปด้วยดอกไม้นะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าลายผ้าเนี้ยก็จะเป็นลายผ้าของรัสเซียนะครับ เขาจะออกแบบมาให้แบบเป็นรัสเซียสไตล์ประมาณนั้น นี่แบบนี้ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าบูทสีแดงนะครับ แบบนี้ นี่เป็นไงล่ะ น่ารักไหม นี่อ่ะ จริงๆกล่องนี้มี stand มาให้ด้วยนะครับ เป็น stand สีขาว นี่ให้ดู stand ตัวนี้นะครับเป็น stand สีขาว นี่ stand แท้เขาจะเขียนคำว่าบลายตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม ตีต่างว่าเห็นแล้วกันตรงเนี้ย <laughs> อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าตัว บลายธ์ Matryoshka Maiden ของพี่ไบค์นะครับ เอ้ย ของพี่ทัศน์สิ นี่คือจะยึดเป็นของตัวเองแล้วนะ มีตาสีอะไรบ้าง มาดูกัน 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 เราเปิดผมตรงนี้นิดหน่อย อุ้ยพอเปิดผมนี้มาแล้วสวยกว่าเนาะ อ่ะ วิธีดึงนะครับ ก็คือจับที่หัวไว้ตรงนี้นะ เอานิ้วโป้งเนี่ยกดไว้ที่หัวนะครับ แล้วก็ดึงตัวคอจะได้ไม่หักนะครับ อ่ะ ตาอันแรกจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ แบบนี้ สีสวยมากนี่ อ่ะมาดูตาอันที่สอง สีเขียวเข้มแบบมองข้าง แบบนี้นะฮะ อ่ะอันต่อมาปุ๊บ สีฟ้าโอ้ยสีฟ้าก็สวยนะเนี่ย สีฟ้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่สีฟ้าและต่อมา สีส้มว้าว แต่ถ้าพี่ไบค์ชอบนะพี่ไบค์ชอบสีเขียวอ่อนที่สุดนะเพชรรู้สึกว่าสีเขียวอ่อนอ่ะมันแบบว่าเข้ากับพวกสีชุดสี ที่ผ้าโพกผมนะครับก็คือแบบ สีเขียวอ่อนเนี่ยดูเข้ากับเสื้อผ้าเกี่ยวกับ costume ทรงผมสีผมอะไรแบบเนี้ยคือมันดูแบบตัดกันอย่างพอดีนะครับ หรือว่าน้องๆชอบสีไหนถ้าน้องๆชอบสีไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วยเป็นไงน่ารักหรือเปล่าเอ่ย บลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้พี่ไบค์ไม่มั่นใจว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะแพงอยู่นะน่าจะแบบเกิน 6-7 พันนะครับ สำหรับบลายรุ่นนี้คือจริงๆมันจะมีตัวใกล้ๆที่แบบว่าออกมาคล้ายๆสไตล์คล้ายๆกันอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นที่ไปเห็นผ่านๆตาแต่ว่าพี่ไบค์ยังไม่รู้ว่ามันคือชื่อรุ่นว่าอะไรคือบลายเขาออกมาเยอะหลายรุ่นมากซึ่งตอนนี้ก็มีบลายอีกรุ่นหนึ่งที่พี่อยากได้นะแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าเพิ่งซื้อตัวมิกุมาแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวให้น้องๆดูกันเลยเนาะเอาเป็นว่าใครนะฮะอยากดูพี่ไบค์รีวิวตุ๊กตาแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วยวันนี้พี่ไบค์คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับยังไงอย่าลืมคำว่ามาตริอชกาแน่นอกจากจะมาดูรีวิวตุ๊กตาแล้วเรายังได้รู้ศัพท์นะฮะของ ตุ๊กตานานาชนิด ด้วยนะครับอ่ะอีกที่มาตริอชกามาตริอชกานะฮะหรือว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกนั่นเองส่วนคำว่า maiden แปลว่า ถูกต้องสาวน้อยบริสุทธิ์นั่นเองน้องๆที่มาดูพี่ใบเนี่ยเก่งๆกันทุกคนเลยและเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆบ๊ายบาย